สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้เราพบกับผมในเรื่อง สีอื่นตกใส่ผ้าแบบนี้ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรครับ เมื่อเสื้อผ้าของเรานะครับ สีตกใส่ เห็นไหมครับ ทุกท่านเคยเกิดปัญหาแบบนี้แน่นอนครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการนำสีที่ตกใส่ผ้าของเรา แบบนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เสื้อผ้าตัวนี้นะครับเป็นสีเหลือง แต่เกิดสีแดงมาตกใส่แบบนี้ครับ เราจะต้องรีบซักนำมาออกนะครับ ไม่งั้นสีแดงที่ติดเสื้อผ้าสีเหลืองแบบนี้ จะนำออกยาก เราเห็นเมื่อไหร่เราจะต้องรีบนำมาออกเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนึงครับ เมื่อเราทำการแช่ผ้าหรือซักผ้ารวมกับผ้าสีอื่น แต่เสื้อผ้าสีอื่นเกิดการตกใส่เสื้อผ้าของเราแบบนี้ครับ สีแดงๆแบบนี้ ถ้าเราเห็นเราจะต้องรีบนำออกเลยนะครับ โดยเราจะเตรียมภาชนะใส่น้ำอุ่นมาแบบนี้ครับ แล้วเราจะใช้ตัวช่วยเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นน้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์ หรือน้ำยาซักผ้าขาวทุกยี่ห้อใช้ได้หมดเลยครับ เราจะใช้ไฮเตอร์นะครับ หรือน้ำยาซักผ้าขาวประมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับ น้ำเราใช้เพียงนิดหน่อยนะครับ น้ำเปล่า แล้วเราจะมาใช้ตัวนี้อีกตัวนึงครับ เป็นน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเราก็ใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันทีครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ จะช่วยให้เสื้อผ้าของเราที่ตกสีใส่กันนะครับ ออกได้แบบง่ายๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำเสื้อที่ตกสีแบบนี้ ใส่ลงไปแช่ และเราจะต้องทำให้ไวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราแช่นานๆนะครับ สีเหลืองที่อยู่บนเสื้อของเราอาจจะซีดได้ครับ เดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับ สีแดงออกไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับนี่ สีแดงๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลงแช่ไปเลยครับ เห็นไหมครับ สีแดงออกไปหมดเลยครับ ออกแบบง่ายๆ โดยใช้แค่ 3 ตัวเองครับ น้ำอุ่น น้ำส้มสายชู และก็น้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์นะครับ ดูดิครับ ออกไปหมดเลยครับ แบบง่ายๆเลยครับ เมื่อเราทำการนำสีแดงที่ตกใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้ออกจนหมดแล้วครับ เราก็รีบนำไปซักในน้ำยาหรือว่าน้ำผงซักฟอกเลยครับ เราต้องรีบซักให้ไวเลยนะครับ ไม่งั้นสีที่อยู่ในผ้าสีเหลืองแบบนี้อาจจะตกได้หรือว่าอาจจะซีดได้ครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการซักเสื้อผ้าที่สีตกใส่กันแบบนี้ซักให้ออกแบบง่ายๆนะครับทำได้ด้วยตัวเองครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาซักในน้ำเปล่าเลยครับ เสื้อผ้าบางตัวอาจจะมีราคาแพง ซึ่งเราก็หวงหรือว่าเราก็รักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสีอื่นตกใส่เสื้อผ้าของเรานะครับ เราสามารถทำได้ด้วยวิธีนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม ดูสิครับ เสื้อผ้าของเราแบบนี้ สีจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ และสีที่ตกใส่ก็ออกไปได้แบบง่ายๆเลยครับ